ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 11 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนออะไรยังไงมาซาราอุยรักษาอาการใจสั่นคาดกันว่าพัก 2-3 สัปดาห์เมื่องานนี้ทางด้านของแมนยูโดนย้อมแมวอีกครั้งนะฮะเมื่อนุแซมาซาราอุยแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกของแมนยูนั้นเข้ารับการผ่าตัดเล็กน้อยหลังพบอาการใจสั่นหรืออาการเต้นของหัวใจผิดจังหวะในครั้งนี้ โดยมาซาราอุยมีอาการผิดปกติของการเต้นหัวใจหรือว่าหัวใจเต้นแรงเต้นเร็วเต้นผิดจังหวะไม่สม่ำเสมอจึงต้องเข้ารับการผ่าตัดเล็กน้อยเป็นขั้นตอนการรักษาแบบป้องกันเอาไว้ก่อนคาดกันว่าจะฟื้นฟูร่างกายและก็กลับคืนสนามได้ภายในช่วง 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้โดยก่อนหน้านี้มาซาราอุยเองนั้นก็เคยประสบกับอาการอักเสบของกล้ามเนื้อเยื่อหัวใจเมื่อเดือนมกราคมปี 2023 เป็นผลมาจากการติดโควิด -19 หลังจากนั้น 1 เดือนจึงกลับมาลงซ้อมได้ และก็กลับมาลงเล่นให้กับช่วงทีมในช่วงเดือนมีนาคมโดยมาซาราอุยย้ายจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมแมนยูเมื่อเดือนสิงหาคมค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ 12.8 ล้านปอนด์โดยแบ็คขวาโมร็อกโกนั้นลงตัวจริงทั้งหมด 7 เกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็เป็นการลงเล่นไปแล้วมากถึง 10 เกมรวมทุกรายการสำหรับโปรแกรมของแมนเชสเตอร์นั้นถัดจากนี้ไปจะพบกับเบรนท์ฟอร์ด เฟเนเบเซ่ เวสต์แฮมเป็น 3 เกมที่มาซาราอุยอาจจะพลาดในการลงสนามหากเป็นไปตามคาดการณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะโหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าแย่พอสมควรนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันให้หายไปไวนะมาซาราอุย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผีแดงอาจจะใช้พิจารณาเงื่อนไข ดึงอัลบาโรคืนถิ่นก็เป็นได้โดยกันนี้อัลบาโร เฟอร์นันเดส กาเรลัสแบ็กซ้ายในวัย 21 ปีของเบฟิก้ามีโอกาสที่จะหวนคืนถิ่นเก่าแมนยูในอนาคตอันใกล้นี้โดยโอโชโก้นะฮะสื่อโปรตุเกสรายงานข่าววันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่าแมนยูเองนั้นกำลังพิจารณาใช้เงื่อนไขในการซื้ออัลบาโร เฟอร์นันเดส กาเรลัสแบ็กซ้ายชาวสเปนของเบฟิก้าหวนคืนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกันอีกครั้งโดยแมนยูปล่อยอัลบาโรย้ายมาเล่นให้กับทางด้านของเบฟิก้าโดยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่ทีมเหยี่ยวลิสบอนจะใช้ออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรกับแบ็กซ้ายในวัย 21 ปีมูลค่า 6 ล้านยูโรและก็เซ็นยาวจนถึงปี 2029 แต่ว่าทีมปีศาจแดงมีเงื่อนไขในการซื้อนักเตะกลับคืนและตอนนี้สโมสรกำลังพิจารณาใช้ออปชั่นดังกล่าวในครั้งนี้ ซึ่งอัลบาโรเองก็เริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของราซิ่งเดลเฟโรเมื่อปี 2007 ต่อด้วยเดอปอร์ติโบ บรากอรุญญาของเรอัลมาดริดจนกระทั่งแมนยูดึงเขาเข้ามาร่วมทีมเยาวชนในช่วงปี 2020 ก่อนจะปล่อยนักเตะย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นด้วยสัญญายืมตัวไม่ว่าจะเป็นทั้งเบรสตัน กรานาดากราเบฟิกาและก็เซ็นสัญญาถาวรกับการทีมเหยี่ยวลิสบอนในท้ายที่สุดในครั้งนี้ สำหรับแมนยูเองนั้นกำลังมีปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายเนื่องจากว่าทั้งรุกชอและก็เทเรลมาเลเซียสภาพร่างกายเนี่ยถึงกับไม่สมบูรณ์แบบดังนั้นปีศาจแดงต้องพิจารณาใช้เงื่อนไขในการดึงอัลบาโรกลับมาสโมสรอีกครั้งเพื่อจะเพิ่มทางเลือกตำแหน่งแบ็กซ้ายรวมถึงการจะขายทำกำไรในอนาคตอันใกล้นี้กันอีกด้วยนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็น่าแปลกใจไม่ใช่น้อยแต่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วในครั้งนี้นั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้แฟนผีแดงว่ายังไงเมื่อแมนยูสนใจจะคว้าตัวมูอานี่เสริมแนวรุกให้จงได้โดยมีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์นะฮะ สนใจที่จะคว้าตัวทางด้านของเรดัลโคโรมูอานี่ดาวยิงของทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงในครั้งนี้ไปเพิ่มเติมนะ โดยกันนี้ทางฟิชาเจตนะฮะสื่อในประเทศสเปนรายงานข่าวเลยนะว่าแมนยูสนใจที่จะเซ็นสัญญาในการคว้าตัวโคโรมูอานี่กองหน้าในวัย 25 ปีอย่างใกล้ชิดของทีมปีศาจแดงยินดีที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง 70 ล้านยูโรเพื่อจะคว้าตัวแข้งรายนี้มาเสริมทัพโดยในฤดูกาลนี้แมนยูเองมีปัญหาอย่างมากในเกมรุกโดยหลังจากที่ลงเล่นในเกมลีกไปแล้วมากถึง 7 นัดมีเพียงแค่เซาท์แฮมป์ตันเท่านั้นที่ทะลวงตาข่ายคู่แข่งได้น้อยกว่าพวกเขาในขณะนี้เชื่อกันว่าทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ขัดข้องหากว่าต้องขายรันดัลโคโรมูอานีออกจากทางทีมไปในขณะนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ผีแดงนะฮะก็เริ่มช้อปปิ้งกันต่อไปในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้แต่ว่าแบ็กซ้ายที่ยังมีปัญหาดันไม่สนใจซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงง้างปากแกรี่ เนวิลซะหน่อยเมื่ออดีตแข้งแมนยูเผยวาระร่วมประชุมกับบอร์ดบริหารโดยแกรี่ เนวิลนะฮะอดีตกองหลังของทีมแมนยูชี้แจงสาเหตุที่ได้ร่วมประชุมกับบอร์ดของทางด้านของผีแดงและว่าเกี่ยวข้องกับอนาคตของเทนฮากในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งเนวิลอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษมีชื่อถูกทาบทามให้ร่วมประชุมบอร์ดบริหารของแมนยูอย่างน่าช็อกนะฮะโดยทีแรกเนี่ยเชื่อกันว่าเขาจะได้แสดงมุมมองที่มีต่อทางด้านของฝั่งเทนฮากฐานะที่เป็น commentator คนดังซึ่งเคยค้าแข่งกับทีมมาก่อนในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับสื่ออังกฤษก็ได้เปิดเผยเบื้องลึกตามมาบอกว่าเนวิลนั้นจะไม่ได้มีส่วนชี้ชะตากุนซือชาวดัชเนื่องจากว่าเขาจะได้ร่วมประชุมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันจันทร์ต่อประเด็นในการสร้างสนามใหม่ไม่ใช่การเปลี่ยนตัวกุนซือซึ่งบอร์ดบริหารของสโมสรระดมสโมสรกันในวันถัดมาที่ลอนดอนในครั้งนี้ ต่อกรณีดังกล่าวแล้วในวันที่ 10 ตุลาคมนะฮะเนวิลก็ถูกเอียนไรท์อดีตหัวหอกอาร์เซนอลสอบถามขณะที่สนทนาในพอดแคสต์ของ Sky Sports เขาบอกว่าผมไม่ใช่คนในผมไม่ได้เข้าประชุมถึงประเด็นของสโมสรอดีตฟูลแบ็กในวัย 19 ปีรายนี้ก็ได้เอ่ยผมเข้าประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในการฟื้นฟูสโมสรไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องฟุตบอลกันเลยในขณะนี้นะผมเป็นว่างานนี้ยังอุ๊บไว้อยู่นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะออกมาพูดตอนไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ คนรอเสียบแทนเทนฮากหายไปหนึ่งแล้วเมื่อเซาเกตบอกได้เลยนะว่าไม่รับงานคุมทีมแมนยูปีหน้าอย่างแน่นอนโดยคนรอเสียบเทนฮากนั้นหายไปหนึ่งนะฮะเมื่อทางด้านของเกเรตเซาเกตยืนยันว่าจะไม่รับงานในการคุมทีมแมนยูในช่วงปีหน้าในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะโดยหลังจากที่เอริกเทนฮากกลายเป็นกุนซือเก้าอี้ร้อนจากการแข่งขันในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก7นัดมีทั้งหมด8แต้มชนะไป2เสมอ2แพ้ไป3รั้งอันดับที่14ของตารางคะแนนทำให้ชื่อของแกเรต เซาเกตอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษถูกยกขึ้นมาพูดถึงบอกว่ามีโอกาสในการคุมทีมแมนยูต่อจากทางด้านของเทนฮากในครั้งนี้ เนื่องจากว่าทางด้านก่อนหน้านี้เซาเกตเองนั้นก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของฝั่งแมนยูนะฮะเพราะกลุ่มอีนีออสชื่นชอบกุนซือรายนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะเซอร์จิม แรดคลิฟที่ว่ากันว่าชื่นชอบอดีตนายใหญ่สิงโตคำรามรายนี้เป็นพิเศษเลยนะล่าสุดทางแกเรต เซาเกตก็ได้ออกมายืนยันว่าจะไม่รับงานในการคุมทีมแมนยูต่อไปหรือว่างานโค้ชทีมอื่นๆในปีหน้าอย่างแน่นอนโดยระบุนะว่าผมจะไม่รับงานโค้ชในปีหน้าอย่างแน่นอนนะผมแน่ใจเลยผมต้องให้เวลาตนเองในการตัดสินใจมันเป็นก้าวสำคัญและผมต้องการเวลาในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจซีอุยเดี้ยงตรงไหนนะสื่อเผยอาการน่าตกใจบอกว่าไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะโดยสื่อระบุเลยนะว่านุชแชร์มาซาราวีแบ็คขวาทีมแมนยูมีปัญหาน่ากังวลใจไม่ใช่น้อยหลังถอนตัวจากอาการรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกในครั้งนี้โดยมาซาราวีซึ่งถูกแมนยูคว้าตัวมาจากด้านของบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์นี้ถูกถอดก่อนออกก่อนที่จะเริ่มต้นครึ่งหลังในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดออกไปเสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 อย่างน่าสงสัยเนื่องจากว่าเขาเองนั้นก็ไม่ได้นะฮะ แสดงให้เห็นถึงอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ โดยกันนี้เท่านั้นยังไม่พอถัดมาดาวเตะวัชปรายนี้ประกาศถอนตัวออกจากการรับใช้ชาติในรายการ African Cup of Nations รอบคัดเลือกด้วยโดยนะฮะหลังจากเกมกับสิงห์ผงาดเอริกเทนฮากเองนั้นกุนซือของผีแดงก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสื่อบอกว่ายังไม่รู้ปัญหาแน่ชัดเราต้องเปลี่ยนเขาออกไปเราจะตรวจเช็คในวันพรุ่งนี้ผมยังบอกอะไรตอนนี้ไม่ได้นะผมรู้ปัญหาแต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันดีหรือมันร้ายแค่ไหนเราต้องมารอดูกันเทนฮากได้เอ่ยหลังเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมซามูเอล รักเคิร์กนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยบอกว่ามาซาราวีเข้ามารับการรักษาอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะหลังจากที่มีอาการใจสั่นแต่เชื่อว่าปัญหานี้เล็กน้อยไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนัก และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ